เนื่องด้วยฤดูกาลนี้นะครับเป็นฤดูกาลของมะนาวมะนาวจะสุกเยอะนะครับก็คือเราไม่สามารถที่จะนามาบริโภคจนหมดเราก็เลยจะนาเอามาประยุกต์ใช้ในการทําน้ํายาเพื่อที่จะใช้ในงานด้านต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการชาระล้างภาชนะต่างๆการใช้เป็นน้าํายาไล่แมลงถือว่าเป็นการนําเอาสิ่งที่เหลือใช้มาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดสําหรับวิธีการทำนะครับหลังจากที่เราไปเก็บมะนาวที่ร่วงหล่นมาแล้วนะครับเราควรที่จะล้างให้สะอาดแล้วเราก็จะนามาหัน่นพร้อมทั้งเปลือกทั้งมเมล็ดเลย หลังจากที่เราหั่นมะนาวเสร็จแล้วนะครับเราก็จะนําไปใส่ในภาชนะหมักจากนั้นให้เราเติมน้ําตาลทรายแดงลงไป100กรัมจากนั้นให้เราเติมหัวเชื้อจุลินทรีย์ลงไป2ช้อนจากนั้นเราก็เติมน้ําเปล่า1.5ลิตรจากนั้นให้เราใช้ช้อนคนให้น้ําตาลทรายแดงเนี่ยละลายหลังจากที่เราคนทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับให้เราปิดฝา,าภาชนะหมักให้เรียบร้อยถือว่าเสร็จวิธีการทําตัวนี้เราจะใช้เวลาหมัก7วันเราก็สามารถที่จะนําไปใช้งานได้นะครับซึ่งน้ําหมักอนเนกประสงค์จากมะนาวจะมีประโยชน์นะครับก็คือ1ล ใช้ในเรื่องของการชําระล้างทาความสะอาดคราบไขมันครา ب, สบสบู่ต่างๆอ่าบริเวณห้องน้ําเราเทแล้วเราก็สามารถที่จะใช้แปลงถูได้เลยข้อที่2ก็คือเราจะนํามาใช้ในเรื่องของการทําการเกษตรอินทรีย์เป็นทั้งปุ๋ยเป็นทั้งสารไล่มแมลงเพราะว่าตัวน้าหมักอนเนกประสงค์จากมะนาวเนี่ยจะเป็นน้าหมักรสเปรี้ยวทั้งความเป็นกรดทั้งน้ํามันหอมระเหยที่มีอยู่ในเปลือกมะนาวสามารถที่จะป้องกันมแมลงได้ดีแล้วก็สามารถที่จะนําไปประยุกต์ใช้งานในเรื่องของการทําสารกําจัดวัชพืชได้ด้วยถ้าเกิดเราใช้ในปริมาณที่เข้มข้นเนี่ย วัชพืชจะมีการช้งานการเจริญเติบโตทําให้เหลืองถ้าเข้มข้นมากๆก็คือเขาจะตายไปในที่สุดเทคนิคการทําน้ำหมกกักอเนกประสงค์จากมะนาวเทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ